ผู้ชายบอกรักเนี่ยนะมันฟังแล้วมันชุ่มชื่นหัวใจ มันตัวเบา มันตัวลอยนะฮะมันมีความสุข แต่เชื่อได้แค่ไหนนะ อย่าเพิ่งไปเชื่อ เพราะว่าอะไรในฐานะผู้ชายผมบอกเลยบางทีอารมณ์ที่เรานึกว่ารักนะมันก็เฟดหายไปในระยะเวลาเขาเรียกว่าไม่กี่สิบวันเหมือนกันนะครับมันเป็นแค่ความหลง สมมุติว่าเจอสาวคนหนึ่งหน้าตาใช่อะไรใช่คำพูดหวานหูโอ้ยก็เลยว่าสารหลงมาละตุ้มความรู้สึกเหมือนรักเลยนะแล้วเราก็บอกไปตามความรู้สึกนั้น ผมรู้สึกรักคุณเหลือเกิน ผมรู้สึกว่าแบบไม่เคยเจอใครเข้ากับผมได้ขนาดนี้มาก่อนเลย รู้สึก10วันเหมือนรู้จักกันมา10ปี คุณกำลังโดนสมองเล่นงานแล้วเขาเรียกว่าหลอกเอาละในหัวเดี๋ยวมันก็หายไป ผู้ชายมันยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันรักคุณหรือเปล่ามันแค่พูดตามอารมณ์ในสมองของมันตอนนั้น แต่อีก10วัน20วันทำไมมันหายไปวะความรู้สึกนี้กูเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิมดีกว่าเที่ยวกับเพื่อนติดเกมไม่สนใจอะไรมันหายไปไงอย่าไปเชื่อแม้กระทั่งคนพูดมันยังไม่รู้เลยดูการกระทำและใช้เวลาความรักมันจะเป็นเส้นขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆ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 เนี่ยรักแต่มันทำปื๊ดมาอย่างนี้แล้วมันลงอย่างนี้อันนี้หลงไม่ใช่แล้วทำยังไงเราถึงจะรู้ล่ะโอ้มันมีสิ่งที่จะทำให้เขาเรียกว่าวัดได้อ่านคนออกดูคนเป็นและสร้างความผูกพันให้ขึ้นไปแบบนี้ได้ด้วยแต่คุณต้องเล่นเป็นลองไปดูคอร์ส New You ของผมหนึ่งรอบเดี๋ยวคุณจะสร้างกราฟแบบนี้สำหรับความรักขึ้นไปเป็นและจะไม่พลาดอะไรอีกเลย